Power Bank อะไรทำมาอย่างเท่ Power Bank ของ Ugreen Uno นะครับ ตัวนี้นะครับ 10,000 มิลลิแอมนะครับผมและรองรับ Fast Charging ครับจ่ายได้ถึง 20 วัตต์เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงก็กดมา นี่แล้วเราก็ test เลยนะครับนะ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ ให้เขา calculation ก่อน ถ้ามันขึ้น PD 3.0 คือสามารถชาร์จเร็วได้นะครับ ในส่วนของการวัดใช้ได้อย่างจบเลยนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของดีไซน์ของพี่แกนะครับ มีสถานะของการบ่งบอกนะครับ มันจะโชว์ว่ามีส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราชาร์จไปเนี่ยมันจะบอกด้วยนะครับว่าสถานะของการชาร์จไม่ชาร์จอย่างไร มีในส่วนของตัวขาตั้งวางดีมากๆเลยเพื่อนตัวนี้นะครับนะ ถ้าไม่ใช้เราแค่ปิดไปให้ถูกฝั่งนะครับ มีปุ่มกดเปิดกดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบบไร้สายได้อ่ะผมชาร์จให้ดู และนี่ชาร์จแล้วปุ๊บ นี่นะครับ และถ้าใครอยากจะชาร์จแล้ววางโทรศัพท์ไปดูด้วยเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วมันก็จะมีสถานะหน้ายิ้มๆแบบนี้นะครับนะ โอ้โห น่ารักจริงๆ Power Bank ของ Ugreen ผ่านการรองรับมาตรฐานมอกนะครับ เรียบร้อย 10,000 มิลลิแอมชาร์จเร็วได้นะครับ 20 วัตต์เลยนะครับ เสียบสายปุ๊บนะครับ ไวจัดๆเลยนะครับนะอ่ะใครอยากได้นะครับ Power Bank ตัวนี้ผมทิ้งพิกัดไว้ตรงนี้เท่านั้นเลยนะครับ ลิงก์ Official กดที่นี่นะ ที่นี่เท่านั้นครับ